จริงๆล้ำเลิกแม่โทษครับ
ละครวิทยุเข้าสู่ประเทศไทยเมื่อ 40-50 ปีที่แล้ว ซึ่งในยุคนั้นยังไม่มีเครื่องรับโทรทัศน์อย่างแพร่หลาย วิทยุจึงเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไปได้ง่าย โดยเฉพาะในแถบชนบท เนื่องจากละครวิทยุเป็นสื่อราคาถูก และสามารถรับฟังได้ทั้งในระบบ AM กับ FM สามารถนำติดตัวไปฟังที่ไหนก็ได้ โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาที่มักจะถือไปฟังเวลาทำงาน และละครวิทยุก็ถือเป็นความบันเทิงในรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากเช่นกัน
ติดริมรั้วเลยพูดแบบนี้นะ
จึงทำให้ละครวิทยุเกิดขึ้นมากมาย
เราก็
โดยละครวิทยุได้รับความนิยมสูงสุดระหว่างปี 2500 ถึง 2515 ซึ่งถือได้ว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของละครวิทยุ จนถึงช่วงที่สื่อโทรทัศน์เริ่มแพร่กระจายมากขึ้น โดยเฉพาะละครโทรทัศน์ที่สามารถสัมผัสได้ทั้งภาพและเสียง ทำให้ละครวิทยุเสื่อมความนิยมลง ผู้สนับสนุนเริ่มหันไปหาธุรกิจโทรทัศน์มากยิ่งขึ้น จนไม่มีผู้สานต่อละครวิทยุทำให้หลายคณะต้องปิดตัวลง ปัจจุบันลงเหลือเพียงไม่กี่คณะ นั่นคือคณะเกตทิพย์ นีลิกานนท์และคณะมิตรประสาน
เกี่ยวกับเรื่องของสปอนเซอร์ เรื่องทุนที่จะเข้ามา ก็ค่าเวลาสถานี ไหนจะเป็นค่าแสดงค่าทุนในการผลิตตรงนี้บางทีมันก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน กับเทียบกับรายได้หรือสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาบางทีมันไม่ไปกันไม่ไหว มันก็ปิดตัวเองไปหลายคณะน่าจะได้
ขั้นตอนและกระบวนการการอัดเสียงขึ้นอยู่กับยุคสมัยที่แปรเปลี่ยนไป ปัจจุบันสื่อดิจิตอลเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น การบันทึกเสียงทำได้ง่าย ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วย ในเรื่องของเสียงประกอบหรือ Sound Effect และบันทึกเสียง ซึ่งคณะมิตรประสานได้นำละครวิทยุบันทึกลงแผ่นซีดี และนำลงในเว็บไซต์ YouTube เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบละครวิทยุสามารถเข้ามาฟังและดาวน์โหลดได้ แต่ที่คณะเกตทิพย์ยังคงใช้เทคนิควิธีการที่ไม่เปลี่ยนไปจากอดีตมากนัก อุปกรณ์การบันทึกเสียงยังคงใช้เทปรีลในการบันทึกเสียง แม้เทปรีลจะเลิกผลิตไปแล้ว แต่เทปเก่ายังคงอัดซ้ำได้ แม้แต่เสียงประกอบฉากต่างๆ ก็ยังคงใช้เสียงจากแผ่นเสียงขนาดใหญ่ จนถึงการส่งออกอากาศ ก็ยังคงใช้เทปคาสเซ็ตเป็นตัวออกอากาศแทนแผ่นซีดีที่นิยมใช้กันในปัจจุบัน
ดิจิตอลเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่ส่วนมากเราก็ทำเหมือนเดิม เราจะเหมือนกับว่านอกจากว่าเทปริวหรือเครื่องเทปเนี่ยไม่มีเขาไม่ทำแล้ว นั่นจะไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ ไปแบบนั้นก็มันก็คงเหมือนเดิมก็ใส่เหมือนเดิมแต่ข้อแตกต่างคือว่า มันอัดลงคอมลองปุ๊บเนี่ย ทางการทำงานจะช้ากว่าริวเนี่ยมันจะเร็วกว่า
เอ็งฟังข้าเหรอ
นอกจากการบันทึกลงแผ่นซีดีเพื่อจำหน่ายแล้วบางเว็บไซต์ยังได้นำละครวิทยุมาไว้บนหน้าจอเพื่อให้คอละครวิทยุได้ดาวน์โหลดและฟังได้ทางเว็บไซต์ True Listening หรือผ่านทาง H Radio Application สำหรับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนและทางคลื่นวิทยุ
ที่ผ่านมา พอแต่คิดว่ามันเป็นงาน พอเป็นหน้าที่ของผม
สุกฤต พานิชกิจดำรงถ่ายภาพ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง
ขอบคุณนะ
TNN24 รายงาน
ก็แล้วแต่คุณจะคิดแล้วกันนะเอก ฉันขอพูดตรงๆเลยนะ ไอเหตุผลที่ฉันติดละครหลังข่าวงอมแงมแบบนี้ มันเป็นเพราะว่าทุกวันนี้ ฉันเจอแต่เรื่องที่เครียดมาทั้งวัน